นี่คือรังของปลวกใจของปลวก หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จาวปลวกที่มาที่ไปของเห็ดปลวก
ครับผมก็มาดูกันครับว่า ที่มา ของ เห็ดปลวกครับผม อันนี้คือ ใจปลวกครับ ใจปลวกจาวปลวกแล้วแต่จะเรียกครับ ก็จะเป็นเป็นรังของปลวกครับตรงนี้ ซึ่งปลวกไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะเป็นรังเขา นะครับ รังของปลวกครับ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือ นะครับ นี่เอ่อ รากของเห็ดครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ จะได้รู้กันครับว่าที่มา ของเห็ดปลวกครับผม เดี๋ยวค่อยๆครับเดี๋ยวจะขาด ต้องค่อยๆครับผม เดี๋ยวมันจะขาดตรงรากตรง เส้น จะได้เห็นกัน ชัดๆจริงๆเลย จะได้รู้กัน ที่มาของเห็ดปลวกจะไม่ต้องสงสัย ที่มาที่ไปของเห็ดปลวก ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้วใจเย็นครับใจเย็นครับ ปลวกอยู่ตามป่าตามท้องทุ่งนาก็ตามโพนก็มีประโยชน์ตรงนี้ครับ นะครับนี่คือใจปลวกครับ นี่ในปลวกออกมาแล้ว ก็มีอยู่บ้างครับปลวก ได้แล้วครับผมนี่เลย นี่ครับ นี่คือใจปลวกจาวปลวกครับ นี่ครับ หาดูยากครับ ได้เห็นก็ถือว่าเป็นได้ความรู้ไปอีกอย่างหนึ่งครับ ได้เข้าใจครับ นี่ครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม